สวัสดีค่ะ วันนี้ Mirage Audio สาขา1นะคะ ขออนุญาตพาชมงานค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ติดตั้งรถคันนี้นะคะ Honda Accord G9 ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2016 ตัวท็อปสุดนะคะ คันนี้เนี่ย ดูนะคะ คันนี้ใส่ Processor Audison Big One ลำโพงคู่หน้าเป็น Flux นะคะ รุ่น DC 261 และคู่หลังเป็นลำโพง แกนร่วม Mercury 460 Bass Box Mercury นะคะ แล้วก็ Processor Audison Big One เนี่ย เราจะซ่อนทั้งหมดไม่ให้เห็นอะไรทั้งสิ้น คันนี้ลูกค้าเน้นงาน body เดิมๆ ไม่ต้องการที่จะเห็นอะไรโผล่มาเลย คันนี้เน้นงาน damp ที่ประตู 2 ชั้นนะคะ คู่หน้า 2 ชั้น และแผงหลัง 1 แผ่นค่ะ คันต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นคือรถ Toyota Fortuner New ค่ะ เป็นรถของ ลูกค้าเก่านะคะ แนะนำกันมา คันนี้เป็นคันที่ 3 แล้ว คันนี้ติดตั้งชุดปลั๊กปลดระบบ Toyota พร้อมสวิตช์นะคะ Navigator Tuner ดิจิตอลใช้เป็น tuner ของ Asuka ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ตัวยางขอบประตูกันเสียงลมเข้านะคะของ Y Keeper ด้วยค่ะ นี่ติดตั้งเรียบร้อย ตัว Y Keeper คือตรงนี้นะคะ กันเสียงลมเข้าเก็บเสียงในรถนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งอยู่ค่ะ คันต่อไปนะคะ คันนี้นี่ เชฟโรเลตนะคะ Spin คันนี้ติดตั้งจอ Pioneer เป็นตัวรุ่น Pop Up 7850 BT เป็นรุ่นที่มีบลูทูธนะคะ พร้อมลำโพงคู่หน้าแยกชิ้น ตัวนี้ใช้ลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นของ Performance ค่ะ กำลังเดินงานติดตั้งอยู่นะคะ คันนี้ยังไม่เสร็จ ต่อไปคันนี้เป็น Chevrolet Colorado ค่ะ เจ้าของรถหล่อไหมคะ <laughs> ค่ะ คันนี้ติดตั้งจอ Pioneer พร้อมหน้ากากสำเร็จนะคะ แล้วก็ Power Amp Channel ตัวหนึ่งค่ะดีตัวหนึ่งลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นเข้าที่ช่องเดิม อันนี้คือเปลี่ยนจอพร้อมหน้ากาก pre เราก็วางซ่อนไว้ตรงหน้าคอนโซลนะคะ เป็นตู้ back part วางใต้เบาะ ทำแผงแอมโจด้านหลังนะคะลำโพงทำโจด้านหลังพร้อม tweeter จานหนึ่งคู่ ส่วนคันนี้เป็นรถ Mazda 3 ค่ะ คันนี้ Mazda 3 ตัวปี 2008 นะคะ กำลังติดตั้งหน้าจอ Pioneer รุ่น 8850 ลำโพงคู่หน้า แยกชิ้นคู่หลังแกนร่วมพร้อม damp ที่ประตูนะคะ ใส่ tuner ดิจิตอลด้วยค่ะ คันนี้ก็กำลังประกอบงานติดตั้งอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ ส่วนคันนี้นิสสันรถตู้นะคะ ติดตั้งจอ Pioneer ตัวรุ่น 5850 ค่ะ กล้องมองหลังเซ็นเซอร์ถอยหลัง ลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นนะคะ พร้อม tuner ดิจิตอลคันนี้กำลังเพิ่งเริ่มติดตั้งค่ะ เอาไว้อัปเดตงานให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังเดินกล้องอยู่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ